ค่าเช่ารถหนึ่งหมื่น
สัญญาเช่ารถเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณครับ
ต้องจับพวกคนรวยให้ได้ ฉันโอนเงินให้แล้วนะ
ขอบคุณครับ ขอโทษนะครับ
เดินดีๆหน่อยสิบอด
ครับครับ
คนจะมาทางนี้เดิน
ลืมโทรศัพท์ไว้ในรถแน่เลยเว้ย
หุย รวยนี่หว่า เออคุณคะ
เจอเหยื่อแล้ว
เมื่อกี้ ที่ฉันเดินชนคุณอ่ะฉันไม่ได้ระวังเองอะค่ะฉันก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ
อ่ะ ไม่ไม่เป็นไรครับ
ถ้างั้นฉันขอไลน์คุณได้ไหมคะไม่ไม่ใช่เลยนะแต่เดี๋ยวจะขออนุญาตเลี้ยงข้าวตอบแทนนะคะเป็นการไถ่ขอโทษ
ได้ครับ
แม่
อะไรบอกไปอะไร
บาสก็ขอหนูแต่งงานแล้วนะ
จริงเหรอ
แม่จำได้ไหมคนที่หล่อๆรวยๆอ่ะ
เอองั้นอย่างนี้เลยแกไปหาบ้านสวยๆไว้รอเลยนะ
วันแล้วก็หาตอนนี้เลยดีกว่า
เออหาเลยหาเลย
กูจะหาเงินสามสิบล้านมาจากที่ไหนวะเนี่ย
กูมีวิธี มึงก็ไปหาทองเก๊มาสิวะแถวตลาดมือสองมีเยอะแยะ
เออจริงด้วยว่ะ เฮ้ย แต่มันจะไม่ดูปลอมไปเหรอวะ
เออ ก็จริง อ๋อ งั้นมึงเอางี้ดิ มานี่
บาสทำไมเอามาแค่นี้อ่ะฉันขอสามสิบล้านนะไม่ใช่สามพัน
อ๋อเดี๋ยวพ่อแม่บัสเขาเงินก้อนตามมาเขาบอกให้เราแต่งไปก่อนเลยนะ
เอาวะ ตามตามน้ำไปก่อน
เจ้าโอ๋ บัสล้มละลายแล้วอะบัสไม่เหลืออะไรแล้วอะ
ไม่เป็นไรนะเธอยังมีเขา เขาก็ล้มละลายเหมือนกัน
เห็นไหมนี่ฉันบอกแล้วแจกมาแจกมาแจกมา แจกก็ป๊อก จ่ายโอ้ย ไปไงไหนดูสิ
มามาละมาแล้ว
โอ้ยนับไม่ทันเลยมาเอามาเอามาเอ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 า
โอ้โห ชนะอ่ะ
เอาแม่จะไม่ดูก่อนดูก่อน
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ